ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันที่ 28แล้วพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มสิพามาเบิ่งเลขรัฐบาลไทยกับเจ๊ฝนนครปฐมสรุปโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อ ครับ เฉพาะเลขล่างนะครับ ครับนี่งวดที่ต่องวดนะพี่น้องเนาะ ต่องวดทั้งบนทั้งล่างบานนี้เจ๊เพิ่นให้มาแต่เลขล่าง ครับเจ๊เพิ่นบอกว่าชุดเต็มก็อย่าลืมเด้อเด้อ93 94 97 98นี่ อย่าถิ่มอย่าลืมนะครับ บานนี้เราให้มาสรุปโค้งสุดท้ายล่างอย่างเดียว โค้งสุดท้ายเจ๊ฝนนครปฐมนะพี่น้องเด้อเอา
แคปหน้าจอไว้ด้วยเนาะ
ยอมมาเบิ่งกันนะ
เบิ่งน้ำกัน
พี่น้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวได้เบาแหลมใจเย็น
ครับ ครับ
เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
เอาพี่น้องมานํกันคือสูตรเต็ม
อยู่น้ำกันหลายคนพี่น้อง
เอาอันนี้ก็ได้ เอาตัวเทิงบ่
ตัวเทิงตัวเทิง
ตัวเทิงเนาะ อันนี้เพิ่นปล่อยต่องวดเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่า FC ก็ได้เบิ่งอยู่เพราะว่าได้ลงอยู่ เอาซุ่มตัวใหญ่อันนี้คือสูตรเต็ม
เด็กเพิ่นเก่งเนี่ย
เก่ง
ครับเก่งเก่งเด็ก
เลขวิ่งงวดที่แล้วกับมานำกันบ่แม่นบ่
เออ
7กับ 8 7 กับ
ครับแมนมาได้สองตัว
8 มานำกัน
ครับ
อันนี้คือสูตรเต็มบนเพิ่นให้วิ่ง6เพิ่นจับคู่กับ60 67 62เอามือสี่เอาจ้ะ FC ยังคอมเมนต์มาอยู่ว่ามือคือดำแต่62 69ส่วนล่างนี่วิ่ง9ก็มี93 97 94 98ได้อพี่น้องได้ออันนี้ให้ตาต่องวด อันนี้คือเจฝนเพิ่นให้ต่องวดเอาบัดนี้เป็นคิวของบ่าวแหลม
ครับพี่น้องเป็นแคปหน้าจอไว้
ต่อคิวกันเอา
ครับอันนี้เป็น
ขั้นพี่น้ องบ่เข้าใจก็มาฟังบ่าวแหลมอ่านอีกเที่ยนึงนี่ เพราะว่าบ่าวแหลมเพิ่นเว้าชัดเจนดี
ครับสำหรับแนวทางเนาะครับเนาะครับเจฝนก็ลงชุดเต็มเอาไว้แล้วครับผมพอแต้มลงไปเรียบร้อยแล้วครับของงวดประจำวันที่1เมษายน2567รัฐบาลไทยครับบนวิ่ง6ครับผมล่างวิ่ง9ครับพี่น้องครับสำหรับเลขบนครับผม60 67ครับซึ่ง60นี่เป็นตัวเลขที่บ้าวแหลมนี่มักขนาดครับผม
มักแข้ง
ครับมักแห้งเลยแหละครับมัก3ตัวกับ706ครับผมฝากพี่น้องพิจารณากันเบิ่งแน่ครับสำหรับเลขล่างครับพี่น้องลักเก่านี่ครับก็บ่อยากว่าดอกมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะเพิ่นบ่อยเว้าครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมครับ
โอ้โห
<laughs> เอามาเบิ่งชุดสรุปครับผมของเจฝนนะครับเนาะอ่ะมีตัวใดมารอเบิ่งกันครับพี่น้อง
หลายคนพี่น้อง มีทั้งเพชรพารวยบ่าวแหลมพารวยอยู่น้ำกันพี่น้อง เอาสัดเขียนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อนี่ล่างทั้งบนทั้งล่างแล้วแต่ว่ามื้อนี้จะมาสรุปเลขล่าง ครับเจมันส่งมาให้แล้วเนาะครับเนาะครับไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
มาสี่ยามนี้เนาะ
แม่งพี่น้อง FC มันเข้าใจเนี่ยมื้อแลง
แม่นบ่
เด็กน้อยขี่รถเรียน
อืม
เสียงเด็กน้อยขี่รถเรียนเด้อ เตรียมเขียนหนังสือลายก็คู่กันนี่พี่น้อง เขียนไปเสาเข้าคำมับ
อืม
เสียงดูมาอยู่ เสียงดูมาอยู่ เอา เราซื้อดูซื้อหยัง
เชียงโบ
บูบ่ มาอยู่บ่
เก่งแล้วว่า
แม่นเกียงนี่แม่นบ่มาลองกินอยู่บ่
บ่เป็นเราเป็นเรา
เบิด
ครับ อันนี้คือสรุปโค้งสุดท้ายนี่แม่นเล
บ่
ขล่างพี่น้อง
อ๋อ
บอกเสียงไปเลย
บ่ได้
บอกกิน
โอ้
แต่คนแต่งลากเสียงยังบ่อยากเบิ่งเนาะ
เสียงครับก็ว่าบอกเสียง แม่นครับ แม่นครับ
แต่ว่าใจดีเพิ่นนั่งครับผมทุกคำเพิ่นก็ยังบ่ใครเบิ่งเลย
ครับล่างวิ่ง9ตัวเดียวพี่น้อง
โอ้แข็ง
เมื่อคิดว่าครับ กินนี่เขาบอกว่า
90 96 ตัวกันได้พี่น้องเลือกกันนั่นนี่ ตัวกัน72พี่น้อง ไก่พี่น้อง
นั่งเล่นตามสบาย อืม เนี่ย รัฐบาล
สัตว์บนนอพี่น้องเลย ครับสัตว์เย็นเนาะครับเนาะ
อืมยาวเลย อืม มั่วอยู่บ้าน
72นี่ตัวกันพี่น้อง
ขั้วอยู่ตะวัน
สัตว์เย็นพี่น้องเนาะ วันที่1 เมษายน 2567 เจฝนสรุปโค้งสุดท้ายล่างอย่างเดียว ครับ ล่างวิ่ง9เนาะพี่น้อง ครับ90 96เน้นๆนะครับเน้น2หางส่วน72ก็เป็นตัวกันตัวร่องนะพี่น้องเด้อ ครับฉะนั้นแล้วเอาพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะก่อนมันจะดังก่อนมันจะอั้นนะครับจัง72นี่ก็ประมาทบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มักก็เอานำก็ได้เพราะว่าเลขบ่หลายหางเนาะครับเนาะ ครับขอให้ปังๆขอให้ FC ได้โชคๆมันๆกัน นะครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมเนาะครับเนาะ แต่นครปฐมพ่อแต้มบ่ได้เขียนนะครับเด้อมัน เขียนตั้งแต่เกฝนซื่อๆนะครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้อ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะเลขบ่หลายหางแต่ว่าอย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เถื่อมันออกตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะกาสีใดนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้มครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญวันที่ 1 เมษายน 2567 ขอให้ FC ทุกคนโชคๆมันๆถูกหวยรวยเงินกัน ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่ 1กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไปพ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เอาพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะพอแต้มกับบรรยายเว้ารายละเอียด ให้ฟังชัดเจนได้แล้ว เอาขอบคุณหลายๆพอแต้มขอบคุณหลายๆที่บรรยายให้ FC ได้รู้ได้ฟังกัน
ครับผมครับผมครับผม อ่า
เอาล่ะก็ขอบคุณเจ๊ฝนนครปฐมหลายๆด้วยครับเด้อ
เป็นไงบุญก่อน
เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม